โดยสบายดีเด้อเนาะ
สบายดี โดย
โดย <laughs> อืมพี่น้องเอ้ยขออนุญาตถามชื่อเนาะชื่อว่าใด
อ่า ชื่อสาวลัดดา
ชื่อรัตดาเนาะ
โดย
โดย อายุจักปีแล้ว
อายุสามสิบห้าปี
อ๋อโดยสิขออนุญาตถามเนาะที่ออกมาเปิดใจในมื้อนี้เนาะก็คือเปิดใจแบบใดแบบ
ทั้งสองอย่างเลย <laughs> คันแม่นว่าโอ้ลมกันถูกคอก็ เออ หวังสิ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสุหม่องสุบ่อนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา Channel เนาะพี่น้อง โดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับแม่นายนภาคือเก่าพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันในมื้อนี้ก็ตอนช่วงค่อยค่ำยามแลงเนาะพี่น้องหรือว่าค่ำเลยแหละพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็เป็นเวลาอันห้าโมงกว่าๆแล้วเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็มาพบมาพ้อกันก็ได้พาพี่พาน้องเดินทางมาหาสาวโสดหน้าใหม่พี่น้องเอ้ยเปิดใจหาคนคุยเนาะเพิ่นก็ได้เปิดคลิปเป็นคลิปแรกว่าซั่นซะมื้อนี้ก็ได้มากับสาวบุญเปียงสองคนคือเก่าเนาะพี่น้องโดยเนาะซึ่งสาวโสดผู้นี้ก็ยังบ่ทันได้รู้จักชื่อหรือว่าอายุของเพิ่นพี่น้องเอ้ยหรือว่าเพิ่นสิเปิดใจจั่งใดนั้นก็ยังบ่ทันได้รู้เทื่อเนาะแบบว่าเปิดใจหาคนโอ้คนลมหรือว่าเปิดใจหาคู่ชีวิตก็สิพาพี่พาน้องเบิดสุขุสุคนเข้าไปสอบถามพร้อมๆกันเนาะพี่น้องโดยอะเพื่อบ่ให้เป็นการซักซ้าเสียเวลาก็เข้าไปหาสาวโสดเนาะพี่น้องก่อนเข้าไปหาสาวโสดก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่นายนภาแหน่เด้อเนาะถ้าหากว่ามีโฆษณาเด้งขึ้นก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เนาะพอได้มีแรงกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยไปเข้าไปหาสาวโสดกันเลยเนาะนี่พี่น้องเอ้ยอยู่ตรงหน้านี่ก็คือเป็นบ้านเรือนของสาวโสดเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้เปิดร้านขายเครื่องย่อยว่าซั่นซะเป็นพวกข้าวต้มขนมเนาะพี่น้องหรือว่าเครื่องใช้เครื่องสอยนี่แหละ นี่เด้เนาะ <laughs> ก็สิเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อเนาะเรือนสาวโสดก็อยู่แคมทางพี่น้องเอ้ยก็มีรถผ่านไปผ่านมาต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆในความที่ว่าเสียงดังพี่น้องเอ้ย <laughs> เสียงดังฟังบ่ชัดเจนจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย โดยสบายดีเด้อเนาะ
สบายดี โดย
โดย <laughs> อืมพี่น้องเอ๋ยคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวโสดหน้าใหม่พี่น้องเอ๋ย <laughs> ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตถามชื่อเนาะชื่อว่าใด
อ่า ชื่อสาวลัดดา
ชื่อรัตดาเนาะ
โดย
โดยอายุจักปีแล้ว
อายุสามสิบห้าปี
อ๋อโดยอายุสามสิบห้าปีเนาะ
โดย
ปัจจุบันนี่ก็คือเป็นสาวโสดบ่
แล้ว
โดยโสดอันแม่ฮ้างหรือแม่หม้าย
อ่า เป็น อ่า แม่ร้าง
อ๋อ
สาวแม่ร้าง โดย
โสดแม่ฮ้างเนาะ
โดย
<laughs> ก็เคยอั่นแต่งงานแล้วบ่
แม่นแล้ว เคยสร้างครอบครัวมาแล้ว แต่ว่าหย่าร้างกันแล้ว
อ๋อโดย
โดย
เคยมีลูกนำกันแล้วบ่
ยังเจ้า
ยังบ่ทันได้มีลูก
แม่นแล้ว
อ๋อ
ยังบ่ได้ลูก
โดย <laughs> แล้วก็เลิกรากันไปนี่ได้จักปีแล้ว
อ่า ได้สองปีแล้วเจ้า
อ๋อสองปีเนาะ
แม่นแล้ว
หลังจากเลิกรากันไปนี่ก็คือยังบ่ทันได้เปิดใจรับหนุ่มๆเข้ามาลมบ่หรือว่าจั่งใด
อ่า ก็มีมาอยู่ หากแต่ว่า ลมกันบ่พอเท่าใด มันก็แบบไปไผไปลาวหั้นนะ
อ๋อ
โดย
ยังบ่พ้อคนที่จริงใจว่าซั้นซะเนาะ
โดยแม่นแหละ
<laughs> อะก็สิขออนุญาตถามเนาะที่ออกมาเปิดใจในมื้อนี้เนาะก็คือเปิดใจแบบใดแบบเปิดใจหาคนโอ้คนลมหรือว่าเปิดใจหาคู่ชีวิต
อ่า ทั้งสองอย่างเลย <chuckles> คันแม่นว่าโอ้ลมกันถูกคอก็ เออ หวังสิเป็น อั่น นิ่งเป็นแนนกัน ก็เป็นคู่เป็นครองกันก็โอเค
โอ้
โดย
โดยแรกๆก็คืออั่นเปิดใจลมก่อนเนาะแล้วก็ถ้าว่าคุยกันถูกใจก็คือพร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่อีกเทื่อหนึ่งอ๋อ
โดย แม่นแล้ว โดย
โดยพี่น้องเอ้ยก็คือเพิ่นก็เปิดใจหาคู่หาคิงหั้นแหละเนาะเพราะว่าเป็นโสดมาก็โดนพอสมควร
แม่นแหละ
<laughs> โดย <laughs> เอาแหละที่เปิดใจนี่ได้ตั้งสเปกของหนุ่มๆไว้บ่ว่ามักหนุ่มๆประมาณใดหั้นนะ
อ่า ถึงอายุบ่ หมายถึงอายุหรือจั่งใด
ก็หมายถึงแบบอายุหรือว่ารูปร่างหน้าตาบุคลิกหั้นนะ
อ๋อ โดย สเปกก็ ก็คือ อ่า คนประมาณห้าสิบลงมานี่ก็ได้
ห้าสิบลงฮอดอายุเท่าใด
อ่า สามสิบขึ้น
โดยห้าสิบลงมาฮอดสามสิบว่าซั้นซะเนาะ
โดย โดย
โดย <laughs> และรูปร่างหน้าตาเดะ
เป็นคน อ่า บ่สูงปานใดก็ได้ ผู้ดี พอดีกับส่ำหุ่นน้องนี่แหละ หุ่นน้องก็
อ๋อ
อ่า น้ำหนักหกสิบห้ากิโล
โดย
ก็สิลื่นกันหน่อยหนึ่งก็ได้
ส่วนสูงนี่เท่าใด
อ่า ผู้ชายบ่
โดย
อั่น ประมาณเมตรหกสิบเจ็ดสิบนี่ก็ได้
อ๋อโดย
โดย
<chuckles> นี่ก็คือสเปกของหนุ่มๆที่สาวโสดตั้งไว้เนาะ <chuckles> โดยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เป็นผู้จบผู้งามเนาะ <chuckles> ผิวพรรณก็ผ่องใส
โดยขอบใจ
<chuckles> เบิ่งคือ อั่น ปัจจุบันนี้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังล่ะ
อ่า ค้าขาย
อ๋อ มีอาชีพค้าขาย
โดยเป็นแม่ค้า โดย แม่นแหละ
โดย ขายแบบ เปิดร้านขายประเภทแบบใดเนาะ
ขายเครื่องย่อย
อ๋อ
โดย ตะ นั่น ใน ในหมู่บ้านเรานี่แหละ ขายพอได้เก็บกินแต่ละวันนะ
โดย
โดย
ขายเครื่องย่อยแบบครบวงจรเลยเนาะ
ก็
หรือว่าจั่งใด
ขาย อ่า ธรรมดานี่แหละ
ประเภท ประเภทแนวอยู่ของกินบ่
โดย อ่า
อ๋อ
ขายเครื่องใช้เครื่องสอยนี่นะ
อ๋อ
โดย
โดย แล้วถ่านทางหลังนี่เดะซะ คือหลายแท้
<chuckles> อันนี้หั้นตุนเมี้ยนยามฝนอันนี้นะ <chuckles>
<chuckles> อ๋อ แบบรับซื้อเขาเจ้าไว้ขายช่วงหน้าฝนหรือว่าจั่งใด
โดยแม่นแหละ
ไว้
ยามฝนแหละ อั่น แบบว่าบ่มี อั่น เขาก็ลงไร่ลงนาเนาะ แล้ว อั่น
โดย
ก็บ่เห็นเขามาขายมาเลาะขายแบบเรามี อั่น ขามีหยังก็โทรหาเขาให้มาส่งให้ เราก็ตุนไว้หั้นนะ โดย
อ๋อ <chuckles> เพิ่นก็ใช้ทุนหลายพอสมควรเดะพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ถ่านบ่แม่นน้อยน้อยเนาะ
แม่น
<chuckles>
อยู่นี่ก็ประมาณสิฮอด อั่น เป็นพันสอบพู้นบ่จัก
เออ
โดย <chuckles>
<chuckles> อะ และก็สิย้อนถามเรื่องคู่คิงอีกเนาะ
โดย
แบบ อยากคุยกับหนุ่มๆทางประเทศใดเป็นพิเศษบ่
อ่า ใจหลักหลักก็คืออยู่อันนั้น ต่างประเทศ คันว่า คันแม่นว่ามีเข้ามาก่อนว่าก็บ่ บ่ได้ปฏิเสธ คันมีเข้ามาก่อนหั้นนะ อยู่ทางใดก็ลมได้เจ้า
อ๋อ แต่ว่าหนุ่มที่อยากคุยหลักๆนั่นก็คือหนุ่มทางต่างประเทศเนาะ
โดย
ต่างประเทศนี่หมายถึงแบบว่าสัญชาติต่างประเทศเลยบ่
อ่า คนสิเป็นต่างประเทศเลยก็ได้ สัญชาติเลยก็ได้ และเป็นคนลาวไปอยู่พู้นก็ยิ่งดีหั้น อันนั้น
โอ้ โดย คือเพิ่นนี่ก็บ่ได้
โดย
อั่น มีปัญหาเรื่องการสื่อสารแม่นบ่
อ่า
คือทางเจ้าหั้นนะ
พอได้อยู่
อ๋อ
โดย
โดย พี่น้องเอ้ย <chuckles> คน อั่น ระดับนี้ก็คือสิบ่ได้ติดเรื่อง อั่น การสื่อสารเนาะ <chuckles>
พอได้อยู่ <chuckles>
ถาม ถามเผื่อหนุ่มโสดสิได้แบบ มั่นใจแบบว่า เรื่อง อั่น การสื่อสารกันนั่นแหละเนาะ <chuckles>
โดย
โดย อา แล้วเรื่องแบบ ฐานะนี่เดะ เรื่องหน้าที่การงานของหนุ่มหนุ่ม
อ่า ก็สิเลือกเป็นผู้มีอาชีพแหน่แหล้วเนาะ เพื่อว่ามาเจือจุนกันได้หั้นนะ
โดย
โดย
เพราะว่าทางฐานะครอบครัวเพิ่นนี่ก็แบบ ทางฝ่ายเจ้านี่ก็อยู่ ถือว่าอยู่ในระดับใดเนาะ
อ่า ในระดับปานกลาง สิว่ามั่งก็บ่แม่น
โดย
สิว่าทุกข์ก็บ่แม่น
โดย
พอดีปานกลางแบบธรรมดาหั้นนะ
ก็เป็นคนทำมาค้าขายเนาะ
โดย คนหาเช้ากินค่ำนี่แหละเจ้า
โดย ก็อยากได้คนที่ว่ามีอาชีพ หน้าที่การงานเนาะ
โดย
ก็มาพอแบบจุนเจือ พอเป็นที่ปรึกษาได้ว่าซั้นซะ
โดย แม่นแหละ แม่นแหละ
<chuckles> และเรื่องแบบว่ามักนี่ เป็นคนมักแบบ แบบใด แบบมักคนเอาใจเก่ง หรือว่าเป็นคนที่ว่ามักให้ มักอ้อนบ่หรือแนวใด
อือ หลักหลักก็ เราก็เป็นคนค้าขายเนาะ ก็สิบ่มีเวลาปานใดหั้นนะ ก็อยากได้ผู้มาเอาอกเอาใจแหน่หั้นแหละ
โอ้ โดย
<chuckles> เขิน <chuckles>
<chuckles> บ่เป็นหยังเนาะ ก็เว้าได้
โดย
เพราะว่าเรามักแบบใดก็เว้าออกไปเลยหั้นนะ
โดย
<coughs> ก็สิเจ็บคอแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ <chuckles> โดย อา ส่วนตัวนี่ก็เป็นคนที่ว่า มักออกไปหลิ้นอยู่บ่
โดย ไปได้อยู่ ไปก็แบบว่ามีงานแบบผูกข้อต่อแขนบ่ หรือว่างาน อ่า วันเกิดหมู่คู่ แบบซี้นะ
อ๋อ
โดย
แต่ก็บ่ได้ถึงขั้นว่าไปทุกมื้อเนาะ
โดย เป็น เป็นแบบได้โอกาส
โดย
โดย แล้วก็จั่งไป
ไปเป็นบางโอกาสว่าซั้นซะเนาะ
โดย
<chuckles> ก็คือทางเฒ่าพ่อเฒ่าแม่นี่ก็ เพิ่นก็หวงอยู่บ่ หวงลูกสาว
ก็ สิว่าห่วงก็ห่วงอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มีลูกสาวเดียวเดะ
โอ้ เป็นลูกสาวเดี่ยว
แม่นแล้ว
แบบหมายถึงว่าลูกสาวเดี่ยวแต่มีอ้ายอยู่บ่หรือว่าแนวใด
บ่มีเลย
โอ้
ลูกสาวเดียวเดียวเลยเจ้า
ลูกสาวเดี่ยวคนเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
คนเดียวเลย <chuckles>
<chuckles> ก็คือสิทั้งหวงทั้งห่วงแหละเนาะ
ทั้งสองอย่างเลย
<chuckles>
<chuckles>
เพราะว่าในความเป็นแม่อาจจะลูก บ่ว่าลูกเราสิอายุเท่าใดเนาะ แต่ก็ยังมีความห่วงใยให้ตลอดหั้นนะ
แม่น
<chuckles> เป็นห่วงเวลาไปหั้นไปนี่ก็
โดย
คิดนำตลอดแหละเนาะ
แม่นแหละ
<chuckles> อา เนาะ เป็นลูกสาวเดี่ยวจั่งซี้ สมมุติว่า มีหนุ่มหนุ่มที่เข้ามาจีบนี่นะ แบบก็เพิ่นเป็นหนุ่มทางไกลเนาะ ก็จั่งใดแบบทางเจ้านี่อยากได้เพิ่นมาอยู่พี้บ่หรือแนวใด
อืม ก็ เราก็ อั่น เราก็ลมกันอีกเทื่อหนึ่งก็ได้ คันว่ามีผู้เข้ามาหั้นนะ เบิ่ง อ่า เขาเอิ้นว่า เบิ่งตัวจริงหั้นนะ คันแม่นว่าข้อยไปหาเจ้าได้บ่
อ๋อ
หรือไป ไปหาบ่ได้ก็เว้ากัน ตัวนี้หั้นนะ
โดย
โดย
แล้วเดี๋ยวเว้า เดี๋ยวคุยกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันก็ยังบ่ทันถึงขั้นนั้นหั้นนะ <chuckles> อันนี้ก็ถามเพิ่นไว้เป็นคร่าวคร่าวพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
เพราะว่าเพิ่นเป็นลูกสาวเดี่ยวหั้นนะ
โดย
คือสิแบบ คันคือสิไปอยู่ไปไกลก็คือสิยากอยู่หั้นนะ
โดย
<chuckles> แต่แบบไปมาหาสู่ได้แม่นบ่
ได้
โดย อ่า คันถ้าสมมุติว่ามี เอฟ ซี เนาะ เพิ่นเห็นเพิ่นเบิ่งคลิปเจ้าแล้วก็อยาก อยากมาเล่นมาหานี่ก็ทางเจ้านี่ก็สะดวกอยู่บ่
ได้เจ้า มาได้เจ้า
โดย อ้อ เสียงอาจจะดังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าเรือนชานของสาวโสดนี่อยู่แคมทางเนาะ ก็สิมีรถ อั่น สัญจรผ่านไปผ่านมา <chuckles> ได้แม่นบ่
โดย ได้
อ๋อ โดย ปกติแล้วนี่แม่นอยู่เรือนตลอดบ่
อยู่เรือนตลอด บ่ค่อยได้ไปไสเจ้า
อืม โดย
อยู่เรือนขายเครื่องนำพ่อนำแม่นี่แหละ
โดย ถามไว้เนาะ เผื่อว่ามาย้านว่าบ่พบบ่พ้อเพิ่นหั้นนะ
โดย
<chuckles> แล้วก็มีช่องทางการติดต่ออยู่บ่ ทางเจ้าหั้นนะ มีช่องทางการติดต่อได้ทางใดแหน่หั้นนะ
อ๋อ อ่า ตอนนี้ อั่น น้องก็เล่น อั่น เฟซ แล้วก็มี WhatsApp
โอ้ เฟซกับ WhatsApp เนาะ
โดย
LINE นี่แม่นบ่ได้เล่นเลยหรือว่าจั่งใด
อ๋อ บ่ได้ลิ้นและยังบ่ได้ตั้งเทื่อ เพราะว่ายัง ยังบ่มีไผแบบเข้ามาให้ แบบว่า เออ ตั้ง LINE แหน่ จั่งซี้นะ
อ๋อถ้าว่าสิให้ตั้งนี่ก็
<chuckles> โดย คันมี คนคุยคนหยังก็
คันว่าสิให้ตั้งนี่ก็ ได้อยู่บ่
โดย ได้
อ๋อ เพิ่นตั้ง ตั้ง LINE ก็ได้เนาะพี่น้อง <chuckles>
<chuckles>
เผื่อว่าลางเทื่อก็สิคุยกันสะดวกสบายแหน่นะ อีกช่องทางหนึ่งบางคนผัด บางคนก็มักเล่น LINE เนาะ
โดย
<chuckles>
แม่น ๆ
โดย อืม พี่น้องเอ้ย อ่ะ และสิใช้เวลาในการศึกษาคุยเบิ่งกันนี่โดนบ่ กับหนุ่มหนุ่มที่จะเข้ามาหั้นนะ
อ๋อ ก็ มัน มันบ่ถึงว่าใช้เวลาดอก คือซุมื้อนี้เนาะ เรา เราก็อยู่มาโดนส่ำนี้แล้วนะ ก็เว้าถูกคอกันแล้วก็โอเค
โดย เวลาบ่สำคัญแม่นบ่
เวลาบ่สำคัญ
ความเข้าใจสำคัญกว่า
โดย
อ๋อ เอาที่แบบว่าลมกันแล้วสบายใจ ว่าซั้นซะเนาะ
โดย
<chuckles> พี่น้องเอ้ย แล้วแบบหนุ่มหนุ่มที่ว่า กินเหล้าสูบยาจั่งซี้นี่ ได้อยู่บ่ มักบ่
น้องบ่มักผู้ชายสูบยา
อ๋อ บ่มักผู้ชายสูบยา
โดย
ก็
คันเป็น อ่า ผู้ชายที่แบบว่า อั่น เข้าสังคมและ อั่น มีแบบกิน ดื่มเหล้า กินสุราแบบซี้ เออ ได้อยู่ หากแต่ว่าสิให้มานั่งกินทุกมื้อทุกมื้อก็บ่ไหวเนาะ มีเป็นบางโอกาส
อ๋อ
หรือว่ามีงานมีหยังหั้นน่ะ
กิน โดย
โดย
กินแบบ
สังสรรค์
มี มีงานสังสรรค์เป็นบางเวลาว่าซั้นซะเนาะ
โดยโดย
บ่แม่นว่าค่ำมา โอ๊ย ส้มแข้ว ว่าซั้น
<chuckles>
ฮอดถึงเวลาฮอดโมงกินเลยกินโลดน่ะบ่เอาแล้วเนาะ
โดย
<laughs> เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนที่ว่าค้าขายเนาะสิมานั่งเมาหัวแอะหัวแอก็เป็นไปบ่ได้แหละ <laughs> แต่ละมื้อเอ้ยเอาเหล้ามาซิมดูว่าซั้น <laughs> บ่ไหวแหล้วเนาะ โดยอ้าพี่น้องเอ้ยทางเราก็ได้ถามรายละเอียดกับเพิ่นก็คือสิรู้คร่าวๆแหละเนาะถึงสิบ่ได้อันนั้นก็ถึงสิบ่ได้รู้เบิดหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็สิได้ขอตัวโจะคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอบใจหลายๆเด้อเนาะที่สละเวลาอันมีค่ามาโอ้มาลมนำเราเนาะ
โดย
โดย <laughs> ไว้มื้อหน้ามื้อในก็สิแวะเข้ามาอัปเดตให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันใหม่เนาะ
โดย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
ใจ
สบายดี <laughs>
สบายดีจ้า บ๊ายบาย
ออกมานอกสว่างเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่ในก็สิมืดๆแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าเวลานี้ก็สิเป็นเวลาหกห้าโมงกว่าๆสิฮอดหกโมงแล้วบ่จักเนาะ <laughs> ทางเราก็ยังบ่ทันได้กลับต่าวเมือเรือนเมือซานพี่น้องเอ้ยยังอยู่บ้านเมืองของสาวโสดอยู่เนาะ <laughs> นี่พี่น้องเอ้ยอยู่ตรงหน้านี่ก็สิเป็นบ้านเป็นเรือนของสาวโสดเนาะเพิ่นก็เปิดร้านค้าขายพี่น้องเอ้ยขายเครื่องย่อยทั่วไปว่าซั้นเนาะ <laughs> พอได้อั่นอยู่ได้กินว่าซั้นซะเปิดร้านค้าร้านขายเป็นของตัวเอง สาวโสดผู้นี้เพิ่นก็เป็นสาวโสดที่ว่าลูกสาวเดี่ยวพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าว่าหนุ่มๆคนใดที่ว่าเห็นคลิปเพิ่นแล้วเนาะถูกใจก็ทักทักมาโอ้มาลมกันลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ดีพี่น้องเอ้ยโดยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่นายนภาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะกิจการรุ่งเรืองคิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเบิดทุกผู้ทุกคนด้วยเถิดเนาะสำหรับคลิปนี้แม่นายนภาขอกล่าวคำว่า <laughs> พี่น้องเอ๋ยก็สิเสียงดังแหน่จักหน่อยเนาะสำหรับคลิปนี้แม่นายนภาขอกล่าวคำว่าสบายดี